สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Money นะคะ วันนี้นะคะลิสาก็มีนะคะสามสินเชื่อนะคะที่น่าสนใจนะคะมาคุยกันนะคะสามสินเชื่อนี้นะคะลิสานะคะจะบอกว่าเป็นสินเชื่อที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นสินเชื่อที่หลายๆคนนะคะ ก็จับตามองอยู่นะคะ ทีนี้นะคะถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะคะ อาจจะสมัครทั้งสามสินเชื่อเลยก็ได้ เพราะว่าสมมุติว่านะคะเราเกิดสินเชื่อนี้ไม่ไม่ไม่ได้อนุมัติ เราอาจจะไม่ได้สินเชื่อตัวอื่นก็ได้อย่างนี้นะคะ ซึ่งสามสินเชื่อตัวนี้น่ะลิสาเลือกออกมาแล้วแล้วก็ดูแล้วว่าสามสินเชื่อตัวนี้น่าสนใจมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีสินเชื่ออะไรบ้างนะคะ ตามลิสามาเลยค่ะ
โดยตัวแรกนะคะที่ลิสาจะคุยให้ฟังเนี่ยนะคะ เรียกว่าเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลซิตี้สินเชื่อส่วนบุคคลซิตี้นี่เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ที่เมื่อไหร่เราเตรียมเอกสารครบและพร้อมนะคะ ส่งมอบให้กับสถาบันทางการเงินนี่เราจะทราบผลได้เลยนะคะ ว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่านภายในหนึ่งวันได้เลย ซึ่งนะคะเขาให้กู้ได้สูงสุดถึงห้าเท่านะคะของรายได้ เพียงแต่ว่าเราจะต้องมีรายได้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ สามหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็เขาให้ระยะเวลาในการผ่อนเนี่ยอยู่ที่ สิบสองถึงหกสิบ เดือนเลยค่ะ แล้วก็น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งจะเป็นแบบลดต้นลดดอกด้วยนะคะ ในการใช้ของสินเชื่อของบุคคลซิตี้ค่ะ ตัวต่อมานะคะ ซึ่งจะเป็นตัวที่สองนะคะ ก็คือเรียกว่าเป็นสินเชื่อของ J-Money สำหรับ J-Money นะคะ ก็คุณก็มีเงินเดือนขั้นต่ำนะคะ ลดลงมาอีกหน่อยนึงก็คืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็เขาให้วงเงินกู้สูงสุดถึง ห้า เท่าเหมือนกันนะคะ ซึ่งต่อเดือนเนี่ยเวลาที่เราคิดคำนวณออกมาเนี่ยในการชำระต่อเดือนเนี่ยจะเป็นแบบไม่ลดต้นไม่ลดดอกนะคะ แต่ก็จะถูกแบ่งจ่ายออกเป็นเดือนเท่าๆกันนะคะ ตลอดอายุสัญญา ซึ่งสัญญาสูงสุดของสินเชื่อตัวนี้นะคะ อยู่ที่ หกสิบ เดือนค่ะเรานะคะสามารถวางแผนได้นะคะว่าในการชำระ สินเชื่อของเราในแต่ละเดือนนี่เราอยากจะปิดก่อนบัญชีก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถทำได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่สองที่น่าสนใจค่ะ ส่วนตัวที่สามนะคะ เรียกว่าเป็นของ ที เอ็ม บี นะคะ Cash to Go ค่ะ ถ้าคุณนะคะมีรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะคะ เราต้องการจะกู้ด่วนอยากได้เงินก้อนแล้วก็ผ่อนสบายๆนะ พร้อมลดดอกเบี้ยลง สามเปอร์เซ็นต์ อีก คือหรือหรือแบบจะเป็นแบบหรืออีกแบบนึงที่เราเรียกว่าเป็นแบบลดดอกเบี้ยปกติลงทุกเดือนนั่นเองค่ะ แถมผ่อนยาวนะคะ สินเชื่อตัวนี้ส่วนบุคคลนะคะ Cash ที เอ็ม บี Cash to Go ค่ะ ที่ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะคะ ซึ่งนะคะจุดเด่นของ Cash to Go นี่นะคะ ก็คืออย่างที่เมื่อกี้ลิสาบอกไปก็คือลดดอกเบี้ยลง สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือเราเรียกว่าเป็นการลดดอกเบี้ยปกติลงให้ทุกเดือนทุกเดือนเลยนะคะ ซึ่ง ที เอ็ม บี ทำตัวนี้ออกมานะคะ น่าสนใจนะคะ แล้วก็ให้วงเงินนะคะ อนุมัติสูงสุดถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาททีเดียวเลยนะคะ ตัวต่อมานะคะที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นรับส่วนลดลงทุกเดือนนะคะ ซึ่งสินเชื่อตัวนี้ของ Cash to Go นี่คะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นพนักงานเอกชน ดอก รัฐวิสาหกิจนะคะ ดอกเบี้ยเขาคิดแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อปีสำหรับ สาม เดือนแรกนะคะ ฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งค่ะ ลองดูนะคะ ดูค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Family Happy Family